เออ ไปกินนมเขา เออ ไปแย่งเขากินนม สายป่านเอ้ย ไปแย่งเขากินนมนั่นน่ะ เดี๋ยวเขาก็ไล่ออกมานั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ไม่ใช่แม่ตัวเองก็ ก็จะไปกินนมกับเขาเด้อ นั่น นั่น <laughs> แม่อยู่ไหนฮะ ทำไมไม่ไปกินนมแม่ แม่ใครแม่มันเหรอวะ <laughs> สายป่านขี้ดื้อ สายป่านขี้ดื้อ จะมาแย่งเขากินนม หืม หืม จะมาแย่งนมเขากินเหรอน่ะ ฮะ เขากินอยู่น่ะ <laughs> นมตัวเองก็มีน่ะ เฮ้ย <laughs> นมตัวเองก็มี นมแม่ตัวเองก็มี ทำไมไม่ไปกินฮะ ฮะ สายป่านฮะ ก็เอ๊ะ นั่นน่ะ ใครเรียกวะ ใครเรียก ฮะ ฮะ ใครเรียก